โอ้
โอ้ยเยดอ
สบายดีทุกคน TooktaNoiz มื้อนี้เขาก็อยู่ในช่วงเฮ็ดกินเองและสิ่งที่ Tookta จะมาเฮ็ดมื้อนี้แม่นเมนูของเกาหลีทุกคนนั่นก็คือ Korean Fried Chicken with Cheese ก็คือจะเป็นไก่เกาหลีเผ็ดๆแล้วก็เป็นชีสเยิ้มๆราดไก่ทุกคนโอ้ยว้าวแล้วก็น้ำลายไหลละเดี๋ยวเราไปเบิ่งส่วนผสมกันก่อนเลยทุกคนอันแรกก็จะเป็นเอิกไก่โอเค Tookta ก็จะทำการหมักเอิกไก่ก่อนอันนี้แมนเกลือกับพริกไทยทุกคน Tookta ก็จะเทลงไปเลยแมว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 อาจจะบ่ใส่หมดเอาเท่านี้ก่อน Tookta ก็จะทำการซับกระเทียมแล้วก็หมักเผ็ดลงไปกับไก่เด้อทุกคนมาเริ่มที่กระเทียมกันก่อนก่อนอื่นเราก็ต้องทุบให้มันเปะๆก่อน ทุบมาสอง ซับๆไปให้มันเละๆแหลกๆ Tookta คิดว่าเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะทุกคนแล้วก็เอาใส่ลงไปในไก่ของเราเลยชวบต่อไปหมักเผ็ดทุกคนทำการสับหมักเผ็ดเลย ซอยแบบยิกๆเลยนะทุกคนซอยให้มันเป็นอันน้อยๆเลย โอเคซำนี้ก็ได้แล้ว เอาให้หมดเอาให้หมดทุกหยด แล้วต่อไปก็ใส่สาเกลงไปนะทุกคน Tookta คิดว่าน่าจะใส่บวงหนึ่งก่อน โอเค โอ้ยหลายโพสติบนี่ แล้วก็ทำการ คลุกเลยทุกคนยำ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 ไก่ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่กระเทียมเพิ่มก็ได้ด้วยทุกคนกระเทียมหลายๆนี่แห้งแซ่บโอเคหลังจากเราคลุกไก่ทุกอย่างเข้ากันมาแล้วกะ ปะมันไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนแล้วเดี๋ยว Tookta จะไปเฮ็ดน้ำซอสแป๊บนึง มาทุกคนทำเฮ็ดน้ำซอสกันทุกคนนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่ Tookta จะใส่ในการเฮ็ดซอสก็จะเป็นพวกหมักเผ็ดทั้งหลายแหละอันนี้ก็จะเป็นหมักเผ็ดของเกาหลีอันนี้ก็เป็นหมักเผ็ดป่นคันทุกคนมีหมักเผ็ดจากแบบกะเอามาใส่ให้หมดเลยทุกคนแล้วก็มีน้ำตาลมีซีอิ๊วขาวมามันเริ่มกันเลยเริ่มจากซอสเกาหลีก่อนทุกคน กลิ่นนี่แบบกลิ่นแห่งความเค็มคุ้นๆบ่ทุกคนซอสอันนี้คือซอสในอันนั้นเลย <laughs> มีเผ็ดเลยอันเดี๋ยว Tookta จะเอามาบวงหนึ่งก่อนเด้อ Tookta ก็บ่ฮู้กันว่าต้องใส่ลายปานใด อันนี้ก่อนแล้วก็ใส่มะเผ็ดผงบ้านเฮาทุกคน เทลงไปทุกคน แล้วก็เป็นมะเผ็ดของต่างประเทศ <laughs> ตารู้สึกว่าเขาอาจจะต้องใส่แก้วดำๆนี้เพิ่มอีก เดี๋ยวใส่น้ำตาลก่อน
ว้าว
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ว้าว เดี๋ยวลองคนมึงเดี๋ยว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เทียบกับปริมาณของไก่แล้ว ซอสท่านอาจจะน้อยเกินไป โอเค เดี๋ยวเรามาตักอันนี้เพิ่มแล้วกันทุกคน จ้วงเข้าไปเลย ป๊าบ ส่ำนี้ซะ พอเนาะ
อืม
ควรเติมน้ำตาล เพราะว่ามันส้ม ว้าย หมดมาแต่ใส่นี่หมด ออกไปก่อน ปิ้ว มันเป็นแบบรสชาติมะขามเปียกอะทุกคน ถามว่าแซ่บบอกก็แซ่บ แต่เราต้องเพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีกทุกคน มันบ่เผ็ดเลย
หุย
ว้าว
นึกว่าหก
<laughs> ตั้งใจ ตั้งใจ จะหนักจะเต็ม ให้มันเผ็ดๆ มันจึงแซ่บ โอเค เท่านี้ก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้วสำหรับซอสของเรา เดี๋ยวต่อไปตุ๊กตาจะเอาไก่ไปทอดเด้อ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเด้อทุกคน วู้ โอเค เอาส่ำนี้พอก่อน แล้วก็เปิดไฟ ว้าว ไฟกลางๆ คอนโทรลไฟบ่ได้ เอาน้ำมันให้มันทั่วกระทะ แล้วก็เอาไก่ลงไปเลยทุกคน นี่เด้อไก่ คือกระทะมันน้อยอาจจะได้ทอดสองเทื่อ ส่ำติบ่นี่ มาทุกคน ได้เวลาของซอสแล้ว โอเค ใส่ซอสลงไปเลย แล้วก็ทำการเอาไก่ของเราคลุกๆให้ทั่วซอสเลยเด้อ
อ๋อ ตอนทำนี่เงียบไปนะไม่มีอะไรชวนคุยเลย เล่าชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย
เอาชีวิตประจำวันว่ะ
เออ
ชีวิตประจำวันก็คือ ตื่นมา กินข้าว ถ่ายคลิป ถ่าอ้ายไก่ตัดต่อ เล่นเกมหน่อยหนึ่ง แล้วก็นอน
โคตรชวนคนดูคุยอ่ะ แบบไม่มีอะไรจะคุยอ่ะ อืม
ว้าว โอเคทุกคน ตุ๊กตาว่าเท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนเด้อ ป๊าบ
เป็นตาแซ่บ
โอเค ชีสนี่ไปละลายก่อนแล้วก็เอามาราดหน้าให้ไก่ให้ทั่วนะทุกคนเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งเด้อ
โอ๊ย
นี่แน่เดี๋ยวฟ้าเอากินแป๊บนึง
อื้อหือ อื้อหือเขาไม่รู้ว่า อื้อหือโคตรอร่อยอ่ะ อื้อหือโคตรอร่อยอ่ะ
Yeah, boy. แล้วตุ๊กตาก็จะเอาชีสใส่ลงไปเลยฟาบ ใส่ลงไปหลายๆเลยโอเคแล้วก็เปิดไฟทุกคน ฟาบ ใส่ไฟแบบอ่อนๆก่อนเด้อโอเคแล้วก็ทาชีสละลายสักแป๊บหนึ่ง นี่ทุกคนชีสเริ่มละลายแล้วอุ้ยอุ้ยชีสมันมีชีวิตทุกคนโอ้ยมันเหน่งดุบดับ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 วู้ฮู้ฮู้ฮู้เห็นชีสแล้วมีความสุข <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นสีที่ต่างกันคือมันเป็นส่วนที่มันไหม้ เพราะเมื่อกี้ตุ๊กตาไม่ได้คน อ่ะปิดไฟเลยปิดไฟเลยแล้วก็เทลงไปเลยทุกคน แล้วก็เอาต้นหอมของเราใส่ลงไปป๊าบ ตาดาแล้วเราทุกคนมาเดี๋ยวเรามาซิมกันเลยบัดนี้นะจุ่มสักตอนหนึ่ง food กินละเด้อ ครับครับ
โอ้ยเยดา
ขออนุญาตใส่มือดึง
ขอแบบยืนดึงเลยนะยืนดึง
ยืนดึงมา
ยืน
อุ้ย
ขาดแล้ว
เฮ้ยทุกคนมันแซ่บไก่แบบเผ็ดๆกินแล้วแบบมันจะมีความแบบซืดซาดซืดซาดนิดนึงอ่ะแซ่บแซ่บ
ว้าว
เอาไก่มาลองบ้างเอ้า
โอ้โหดึงให้หน่อยดึงให้หน่อย ดึงให้หน่อยโอเค ใกล้ๆแล้วนะใกล้ๆนะโอ้โหมือสั่นมือสั่นนี่คือหิวนะไม่ใช่อะไร เอาแล้วนะ
แซ่บบ่
อกไก่ที่สุดแบบปกติมันจะแข็งมันจะแห้งแต่อันนี้คือมันมีซอสเคลือบไงแล้วมันลื่นปากลื่นคอมากๆเลย โอ้ my god
ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการเฮ็ด Korean Fried Chicken with Cheese ค่อนข้างที่จะเละนิดนึงตอนนี้ <laughs> เป็นจังไดมากกันหรือบอถ้าผู้ใดมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
หิว
Subscribe ผู้ใดกดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเด้อทุกคนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของตุ๊กตาเด้อตุ๊กตาจะอัพคลิปทุกวันพุธจนถึงวันอาทิตย์แล้ววันจันทร์กับวันอังคารแม่นเป็นมื้อพักจะบ่มีคลิปเด้อทุกคนแต่ว่าคันวันพุธหาวันอาทิตย์บ่มีคลิปแปลว่าไอ้ไก่ตัดบ่แล้วให้โทษไอ้ไก่เด้อทุกคนไปแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบายว้า
<laughs>